สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาครับวันนี้ก็เป็นทวนทมิฬอันนี้ครับอันนี้เป็นตอนที่ 4 กันแล้วนะครับผลงานของโกวเล้งนะครับแล้วก็เป็นงานแปลของท่านน นพรัตน์เช่นเคยนะครับคราวที่แล้วครับจบกันตอนที่คุณหนูใหญ่เฮงตัวเสียวเจียนะครับก็ได้มาปรึกษาแล้วก็ขอคำแนะนำนะครับกับเต็งฮีกับขงเบ้งน้อยนะครับว่าการที่เฮงบ้วนบูบิดาของนางเนี่ยเสียชีวิตลงไปเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเต็งฮีก็ช่วยวิเคราะห์เหตุการณ์ซึ่งจากการพูดคุยในครั้งนั้นนะครับก็ทำให้คุณหนูใหญ่เอะใจขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้คุณหนูใหญ่นึกถึงคนคนหนึ่งที่เป็นสหายของบิดานะฮะแล้วก็ซึ่งทำให้นางเนี่ยไม่ได้ไปประลองที่ตระกูลฮิมนะครับมีนัดประลองกับทวนคู่สุริยันจันทางักลิงนะครับก็เลยไม่ได้ไปเพราะว่าระหว่างทางนะครับนางพบกับคนคนหนึ่งครับนางจำได้ว่าคนคนนั้นคือแปะลิเชงแซนะครับแต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ได้เผยโฉมนางเห็นข้างหลังแล้วก็ได้กลิ่นอะไรประหลาดบางอย่างนะครับเหมือนว่าเป็นกลิ่นยานางก็จำได้ว่าแปะลีเชียงแซนเนี่ยมีโรคประจำเหมือนเป็นไซนัสหรือเป็นอะไรประมาณนี้นะครับที่ต้องใช้ยาเนี่ยกลิ่นสมุนไพรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอาการไอนะนางผ่านแป๊บเดียวนางแบบนึกขึ้นได้ว่าตอนนั้นเนี่ยในห้องตอนที่นางพบศพของบิดาเนี่ยก็ได้กลิ่นนี้ด้วยซึ่งตามข้อสันนิษฐานของนางเนี่ยทำให้เต๋งเตี่ยวโฮนะครับขงเบ้งน้อยเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ออกนะครับว่าจริงๆแล้วแปะลิเชียงแซนเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจประมาณโรคหอบอะไรประมาณนี้นะครับจะต้องมีการดมยาหรือว่าการกินยาที่มีกลิ่นแรงขนาดนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เต็งฮีกับขงเบ้งน้อยเนี่ยคิดได้ว่า ถึงแม้ว่าแปะลิเชียงแซเนี่ยจะเดินทางไปนอกด่านแล้วเนี่ยแต่ว่าระยะเวลาช่วงเวลาเนี่ยมันก็ห่างถึง19 วันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคิดให้เป็นไปได้เนี่ยแปะลิเชียงแซก็สามารถที่จะเดินทางกลับมาสังหารเฮงบ้วนบูได้เหมือนกันนะทำให้ติดอยู่ในใจเป็นไปได้คือความเป็นไปได้มันมีสำหรับสาเหตุว่าทำไมแปะลิเชียงแซถึงต้องสังหารเฮงบ้วนบูเนี่ยก็นั่งวิเคราะห์กันอีกนะครับว่ามันก็อาจจะเป็นที่ว่าแปะลิเชียงแซเนี่ยโกรธว่าเฮงบ้วนบูเนี่ยไม่ยอมที่จะเข้าร่วมสมาพันธ์ซึ่งก็ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณหนูใหญ่เนี่ยครับก็เลยอยากจะขอให้เต็งฮีเนี่ยร่วมเดินทางกับนางเพื่อที่จะไปหาหลักฐานเกี่ยวกับแปะลิเชียงแซแต่ว่าเต็งฮีปฏิเสธครับแล้วก็เดินออกมาจากตรงนั้นเลยแต่ตัวคุณหนูใหญ่เนี่ยเฮงตัวเสี่ยวเจียเนี่ยก็มั่นใจนะครับก็พูดกับขงเบ้งน้อยเต็งเตียวโฮนะครับว่านางเนี่ยมั่นใจว่ายังไงเต็งฮีเนี่ยจะต้องช่วยนางแน่ๆเพราะว่านางดูออกนะครับว่าเต็งฮีเนี่ยชมชอบนางไม่มากก็น้อยเต็งฮีกับเต็งเตียวโฮนะครับก็เลยเดิน ขับรถม้าไปด้วยกันในระหว่างทางนะสองคนนะครับก็หารือกันเรื่องสมาพันธ์คุ้มกันภัยกับสันเขาเสือหิวสรุปได้ว่าถ้าสองกลุ่มนี้เนี่ยทั้งกลุ่มโจรทั้งกลุ่มของสำนักคุ้มกันภัยทั้งหมดเนี่ยทำการต่อสู้กันเนี่ยคนที่ได้ผลประโยชน์เนี่ยก็น่าจะเป็นพรรคอสูรเต็งเตี่ยวโฮนะครับก็ยังพูดอย่างรู้ทันขึ้นมานะว่าเต็งฮีเนี่ยจริงๆอ่ะท่านเนี่ยมักจะมีอาการผิดปกติอยู่นะเวลามีเหตุการณ์ที่รู้สึกไม่ชอบมาพากลเนี่ยแววตาของเต็งฮีเนี่ยจะผิดปกติไปเต็งเตี่ยวโฮก็บอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะคือตอนที่ว่าเห็นคุณหนูใหญ่เนี่ยวาดรูปเลียนแบบภูเขาที่เฮงบ้วนบูเนี่ยเคยวาดไว้เนี่ยแววตาของเต็งฮีเนี่ยก็เปลี่ยนไปเหมือนว่าเต็งฮีจะรู้ว่าไอ้รูปภาพนั้นนะมันหมายถึงอะไรอีกครั้งหนึ่งก็เป็นตอนที่เสี่ยวเบรักษาตัวนะแล้วก็เต็งฮีเนี่ยได้กลิ่นอะไรบางอย่างก็มีแววตาที่ผิดปกติไปเพราะตอนนั้นเนี่ยเสี่ยวบูเนี่ยเขาก็เอาเสี่ยวนิ้มไปแอบอยู่ใช่ไหมเหมือนก็เต็งฮีก็แบบรู้ว่าแววตาก็จะเปลี่ยนไปซึ่งขงเบ้งน้อยเนี่ยสังเกตอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ตอนที่โซเสี่ยวปอเนี่ยจากไปนะครับก็คือว่าตัวเต็งฮีเนี่ยก็มีแววตาประหลาดเหมือนว่าเหมือนอยากจะปล่อยให้ไปอยากจะตามหรือมีแววตาเหมือนรู้ทันโซเสี่ยวปอนะครับก็เลยแบบคือตัวขงเบ้งน้อยเนี่ยสังเกตเต็งฮีตลอดเวลาเพราะอยากคิดว่าเต็งฮีเนี่ยเขามีฉายาว่าเต็งฮีที่ชาญฉลาดนะเพราะว่าอาการอากัปกิริยาต่างๆของเต็งฮีเนี่ยอยู่ในสายตาของเต็งเตี่ยวโฮตลอดนะครับแล้วก็เต็งเตี่ยวโฮก็ยอมรับแล้วว่าเต็งฮีเป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่งจริงอีกครั้งหนึ่งคือตอนที่เต็งฮีเนี่ยเจอกับคุณหนูใหญ่เนี่ยแต่เต็งฮีเนี่ยไม่ถามนะครับว่าเสี่ยวเบ้เนี่ยไปไหนเพราะว่าจริงอ่ะเต็งฮีรู้อยู่แล้วว่าเสี่ยวเบ้เนี่ยยังไงก็ต้องตามเสี่ยวนิ้มไปซึ่งเสี่ยวนิ้มเนี่ยก็เป็นพี่น้องของคุณหนูใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เต็งฮีไม่ถามเนี่ยเป็นเพราะว่าเต็งฮีรู้อยู่แล้วว่าเสี่ยวเบ้อยู่กับคุณหนูใหญ่หนำซ้ำยังรู้อีกว่าคุณหนูใหญ่เนี่ยจะต้องการให้เสี่ยวเบ้เนี่ยนำทางไปที่สันเขาเสือหิวซึ่งเต็งฮีเองเนี่ยเห็นรูปที่คุณหนูใหญ่วาดรูปภูเขาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ภูเขานั้นน่ะมันคือสันเขาเสือหิวในระหว่างนั้นครับเต็งฮีเนี่ยก็หยุดรถม้าลงตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ไม่เดินทางต่อไม่เดินทางไปล่วงหน้าหรือไปดักที่สันเขาเสือหิวครับกับหยุดลงระหว่างทางซึ่งตรงนั้นเนี่ยขงเบ้งน้อยเนี่ยก็รู้ทันเต็งฮีอีกครับว่าเต็งฮีเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าในไม่ช้านะเสี่ยวเบ้จะต้องบอกทางไปสันเขาเสือหิวกับคุณหนูใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหนูใหญ่เนี่ยจะดีจะร้ายอ่ะจะช้าจะเร็วก็ต้องผ่านเส้นทางนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเต็งฮีก็ไม่เดินทางต่อนั่งรออยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็จริงอย่างคาดนะครับในไม่ช้าเนี่ยก็มีรถม้าคันหนึ่งวิ่งมาแต่ไกลเลยเต็งฮีกับเต็งเตี่ยวโฮเนี่ยฟังเสียงควบของม้ากับเสียงล้อเนี่ยก็รู้เลยนะครับว่าบนรถม้าคันนั้นเนี่ยบรรจุผู้คนมาด้วยคนเดียวและเดาว่าเป็นคุณหนูใหญ่เฮงตัวเสี่ยวเจียแน่ๆเพราะคำนวณจากน้ำหนักและหนำซ้ำเนี่ยมีเสียงกึกกักกึกกักขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยดังอยู่ในรถม้าคันนั้นตลอดเวลาซึ่งก็เดาอีกว่าบนรถม้าคันนั้นเนี่ยจะต้องบรรทุกมาด้วยทวนทมิฬเล่มเดียวนะครับทวนทมิฬมันก็จะกลิ้งไปกลิ้งมานะกระแทกข้างๆไปก็แก๊กก็แก๊กไปเรื่อย ฟังออกถึงขนาดนั้นแต่ด้วยความเป็นห่วงนะครับคือเต็งฮีเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมร่วมทางกับคุณหนูใหญ่เพราะนั้นเนี่ยขงเบ้งน้อยเนี่ยเขาก็เป็นห่วงคุณหนูใหญ่ใช่ไหมเขาก็เลยพอรถม้าคันนั้นเนี่ยวิ่งผ่านที่ทั้งสองคนซ่อนตัวอยู่เนี่ยขงเบ้งน้อยก็กระโดดขึ้นไปบนรถม้าไปเกาะอยู่หลังรถนะครับเต็งฮีบอกโอ้โหนึกในใจนะกระโดดขึ้นอย่างนี้นะถ้ามีคนแอบฟังเหมือนที่เรากำลังแอบฟังอยู่นะจะต้องแปลกใจแน่ๆเลยรถม้ามันก็ไม่หยุดอยู่ๆจะมีคนมีเสียงน้ำหนักเพิ่มขึ้นเนี่ยมาได้ยังไงหนำซ้ำท่าทางคนขับรถม้าคันนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะว่ามีคนขึ้นมาครับคนที่แอบดูหรือแอบฟังอยู่อีกเนี่ยกลับเป็นโซเสี่ยวปอนะครับกับหัวหน้าผู้บงการอยู่เบื้องหลังคือชายที่ใส่หน้ากากนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะเต็งเตียวโฮนะครับเกาะรถม้าอยู่ได้ไม่นานนะครับก็มีคนที่ทำให้รถม้าเนี่ยคว่ำมีชายชุดดำออกมาครับมาจู่โจมใส่คุณหนูใหญ่นะครับซึ่งคุณหนูใหญ่เนี่ยพยายามที่จะดึงทวนออกมาจากรถนะครับแต่มันออกมาไม่ได้เพราะมันติดไม้นะเพราะรถมันพังแล้วมันก็ติดไอ้พวกของอยู่ที่อยู่ในรถอะพวกไม้ประตูหน้าต่างอะไรประมาณเนี้ยดึงไงก็ดึงไม่ออกเพราะมันหล่นมาทับเต็งเตียวโฮเนี่ยที่หลบอยู่ในหลังรถเนี่ยก็เลยกระโดดออกมาขัดขวางต่อสู้กับชายชุดดำนั่นเองนะเต็งเตียวโฮเนี่ยอย่างที่เคยเล่าไปแล้วว่าใช้หมัดเทพพยดาของเส้าหลินนะครับเข้าขวางชายชุดดำนั้นเต็งเตียวโฮรับมืออยู่ไม่กี่กระบวนท่าครับพูดกับชายชุดดำเลยว่าต่อจากนี้เนี่ยไม่เกิน5กระบวนท่าข้าต้องรู้ว่าท่านเป็นใครอย่างแน่นอนปรากฏชายชุดดำครับใช้5กระบวนท่าออกมาจู่โจมใส่เต็งเตียวโฮทันทีนะครับและหนำซ้ำเป็น5กระบวนท่าของ5สำนักใหญ่ซึ่งใช้ได้อย่างรุนแรงหนักแน่นหนำซ้ำกระบวนท่าสุดท้ายเนี่ยยังใช้หมัดเทพพยดาเหมือนของเต็งเตียวโฮทุกประการนะครับแล้วก็รุนแรงพอๆกันนะครับตรงนี้เต็งเตียวโฮยังจำไม่ได้นะว่าคนข้างหน้าเนี่ยเป็นใครถึงตรงนี้เนี่ยเต็งเตียวโฮรู้เลยว่าไม่มีปัญญาที่จะสู้ไอ้คนคนนี้ได้นะคุณหนูใหญ่เนี่ยมัวแต่ไปพยายามดึงทวนเนี่ยออกมาจากตัวรถนะครับในขณะเดียวกันนะกำลังเหลียวไปเนี่ยได้ยินเสียงกระดูกหักเลยเพราะว่าเต็งเตียวโฮเนี่ยถูกชายชุดดำเนี่ยบิดแขนหักไปข้างหนึ่งปรากฏว่าในเวลาคับขันเนี่ยที่ชายชุดดำเนี่ยจะหันมาโจมตีใส่คุณหนูใหญ่ปรากฏว่ามีกระบี่สั้นเล่มหนึ่งครับพุ่งออกมาขัดขวางซึ่งคุณหนูใหญ่เนี่ยก็กระชากทวนออกมาจากรถม้าได้สำเร็จนะครับแล้วก็เต็งเตียวโฮก็แยกออกมาจากชายชุดดำนั่นพอดีเหมือนกันนะคุณหนูใหญ่ก็เลยเอาทวนเนี่ยพุ่งไปใส่ชายชุดดำคนนั้นนะชายชุดดำเนี่ยเอามือปัดทวนไปนะไปที่พงหญ้าด้านข้างมีเสียงร้องขึ้นมานะครับว่ามีคนได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็กระโดดหายไปในความมืดทันทีเต็งฮีนะครับเดินมาที่พงหญ้าที่มีทวนปักคาอยู่นะครับปรากฏว่าผู้ที่เสียชีวิตตรงนั้นนะครับกลับเป็นโซเสี่ยวปอนะครับเต็งเตียวโฮเนี่ยก็เลยสงสัยความเป็นมาของเต็งฮีนะครับแล้วก็กระบี่สั้นในแขนเสื้อของเต็งฮีแล้วก็ นึกออกนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีสหายคนหนึ่งนะที่มาจากฮกเกี้ยนเหมือนกับภรรยาของตัวเองก็คือว่าเต็งเตียวโฮเนี่ยเขามีเมียใช่ไหมเมียเขาเนี่ยเป็นคนฮกเกี้ยนทำให้นึกถึงเพื่อนของตัวเองคนหนึ่งที่มาจากฮกเกี้ยนเหมือนกันและนำซ้ำเพื่อนคนนั้นของเขานะครับเกิดขึ้น13ค่ำเดือน5เหมือนกับภรรยาตัวเองและสหายคนนั้นนะครับคือแปะลีเชียงแสเต็งเตียวโฮนะครับวิเคราะห์อีกนะครับว่าสมาพันธ์คุ้มกันภัยแห่งนี้เนี่ยน่าจะขัดผลประโยชน์ของพรรคอสูรอย่างแน่เลยครับเพราะว่าถ้าเกิดแปะลีเชียงแซเนี่ยเป็นไส้ศึกจริงๆเนี่ยก็น่าจะทำประโยชน์ให้กับพรรคอสูรได้จริงเพราะว่าแปะลีเชียงแซเขาเป็นหัวหน้าสมาพันธ์ใช่ไหมแล้วไอ้สมาพันธ์เนี่ยมันก็ไปขัดขวางผลประโยชน์ของพรรคอสูรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสายของพรรคอสูรเนี่ยกลับกลายเป็นหัวหน้าใหญ่ของสมาพันธ์แห่งนี้แล้วเนี่ยน่าจะทำประโยชน์ได้กับพรรคอสูรได้มากๆเลยและหนำซ้ำเนี่ยถ้าพรรคอสูรเนี่ยซื้อคนของสันเขาเสือหิวได้อีกด้วยเนี่ยก็ยังเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะเพราะว่ามีสายทั้งในสมาพันธ์ที่เป็นฝ่ายธรรมะแล้วก็สายในสายโจรในสันเขาเสือหิวด้วยเนี่ยถือว่าพรรคอสูรเนี่ยต้องยิ่งใหญ่มากๆซึ่งหลายๆเรื่องที่เคยเล่ามานะครับก็คือพรรคอสูรเนี่ยถ้าใครคล้อยก็อยู่ใครขวางคือตายคือใครไม่ยอมอยู่ในพรรคอสูรเนี่ยเจรจาครั้งเดียวครับแล้วก็จะไม่คุยอีกแล้วก็คือต้องลงมือสังหารกันเป็นศัตรูกันไปเลยดีกว่าเต็งฮีเนี่ยฟังคำวิเคราะห์จากเต็งเตี่ยวโฮนะว่าแปะลี่เชียงแซเนี่ยน่าจะเข้าข่ายแต่เต็งฮีบอกว่าฟังแล้วมันดูไม่ค่อยมีเหตุผลหรือเปล่าแค่คนเกิดวันเดียวกันเนี่ยนะแล้วก็เป็นคนที่มาจากฮกเกี้ยนแค่นี้นะมันก็ไม่ได้เป็นหลักฐานอะไรหรือเปล่าวะเพราะฉะนั้นเนี่ยเต็งฮีก็เลยยกตัวอย่างนะว่าในที่ผ่านมาที่เดินทางกันมาด้วยกันสองคนเนี่ยก็มีคนที่ตายด้วยหมัดเทพยดาของเส้าหลินแล้วก็เป็นวิชาประจำตัวของท่านด้วยของโขงเบ้งน้อยด้วยท่านยังไม่ใช่ฆาตกรที่แท้จริงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะอาศัยข้อมูลแค่นี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปปักปำใครเต็งเตียวโฮให้ข้อสังเกตกับคุณหนูใหญ่นะครับว่าเต็งฮีเนี่ยออกรับแทนแปะลี่เชียงแซเนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์กับแปะลี่เชียงแซไม่แน่ใจว่าเป็นลูกหรือเปล่านะแต่ว่าเพราะว่าเต็งฮีเนี่ยมีประวัติที่ซับซ้อนและลึกลับนะไม่ค่อยมีคนรู้จักกันในแวดวงยุทธจักรเพราะว่าเต็งฮีเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ยก็เป็นโจรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะพิสูจน์ว่าเต็งฮีเนี่ยเป็นลูกของแปะลี่เชียงแซจริงหรือเปล่านะก็ให้ไปสันเขาเสือหิวด้วยกันแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงเสี่ยวเบ้เพราะว่าเสี่ยวเบ้อย่างที่ว่าน่าจะนำทางของคุณหนูใหญ่เนี่ยคือไปกลุยทางไว้ก่อนละที่สันเขาเสือหิวเผลอๆจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะเต็งฮีก็เลยอ่ะไปก็ไปยอมร่วมเดินทางด้วยเต็งฮีก็เลยบอกว่าอ่ะก็ยอมอ่ะไปแล้วกันให้เดี๋ยวเดินทางพรุ่งนี้เช้าแล้วกันปรากฏพรุ่งนี้เช้าครับทั้งสองคนตื่นมาครับเต็งเตียวโฮตื่นมากับคุณหนูใหญ่ตื่นมาก็ไม่เจอเต็งฮีครับเต็งฮีก็หายตัวไปอย่างเงียบๆเต็งเตียวโฮกับคุณหนูใหญ่ก็เลยเดินทางต่อนะครับเพื่อที่จะไปสันเขาเสือหิวก็นึกขึ้นได้ว่าเต็งฮีเคยบอกว่ามีสหายคนหนึ่งครับชื่อว่าเล่าสัวตังนะครับเปิดร้านขายหมั่นโถหรือซาลาเปาอยู่หนำซ้ำยังมีไก่ย่างนะครับที่ลือชื่อมากเลยไม่ว่าคนของสันเขาเสือหิวลงมาที่หมู่บ้านเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมักจะมาซื้อกับข้าวเอาหมั่นโถกับไก่ย่างเนี่ยไปกินเป็นประจำนะเมื่อพบกับเล่าสัวตังแล้วเนี่ยเล่าสัวตังก็เลยบอกว่าเสี่ยวเบ้เนี่ยเมื่อไม่กี่วันเพิ่งมานะแล้วก็ บอกว่าจะรอเต็งฮีเนี่ยอยู่บนสันเขาเสือหิวแล้วเต็งฮีไม่ได้มาเหรอทั้งสองก็บอกเฮ้ยไม่ได้มาไม่เจอเต็งฮีเลยแล้วก็ยังบอกอีกว่าเสี่ยวเบ้เนี่ยเมื่อถึงสันเขาเสือหิวแล้วเนี่ยจะส่งคนเข้ามาลงมาส่งข่าวนะครับคนนั้นชื่อโอเล่าโงโอเล่าโงเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นโจรคนหนึ่งเป็นโจรแก่ๆคนหนึ่งที่มักจะเสี่ยงตายกับสถานการณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพของโอเล่าโงเนี่ยจะเป็นคนบาดเจ็บตลอดเวลาพันผ้าพันแผลมีบาดแผลหูแหว่งมีแผลทั้งตัวเอาง่ายๆคือว่าใครเห็นก็ไม่อยากจะเห็นนะเพราะว่ามันอนาถเหลือเกินเพราะว่าโอเล่าโงเนี่ยเอาจริงว่าก็น่าจะฝีมือไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มักจะโดนมักจะบาดเจ็บตลอดเวลาจะไปปล้นที่ไหนจะทำอะไรเนี่ยก็คือแบบคือสภาพมันไม่น่าดูอ่ะคนแบบเหมือนลูกกระจอกคนหนึ่งอ่ะประมาณอย่างนั้นนะแต่ว่าเล่าสัวตังก็บอกว่าเนี่ยเสี่ยวเบ้เนี่ยว่าจะส่งไอ้คนคนนี้เนี่ยแหละโอเล่าโง่เนี่ยมาส่งข่าวนะว่าจะให้เป็นยังไงอะไรต่อไปยังไงปรากฏว่าครั้งนี้ครับรอไม่นานครับโอเล่าโง่ก็ลงมาจริงๆครับแต่ว่าที่แปลกเนี่ยคือว่าโอเล่าโง่เนี่ยแอบส่งกระดาษให้กับขงเบ้งน้อยของเรานะฮะบอกว่าคืนนี้เนี่ยให้ไปที่หอวิเศษเต็งเตี่ยวโฮเนี่ยไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมก็เลยถามเล่าสัวตังเลยครับว่าเฮ้ยอยากไปหอวิเศษอยู่ตรงไหนเล่าสัวตังบอกที่เนี่ยมันมีผีใครไปก็ไม่เคยได้กลับมาเลยอย่าไปเลยนะซึ่งเต็งเตี่ยวโฮคุณหนูใหญ่เนี่ยไม่ยอมนะครับเพราะยังไงเนี่ยต้องถือว่าอยากจะไปเจอเสี่ยวเบ้หรืออยากไปเจอคิดว่าเต็งฮีอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะไปที่ไอตัวหอวิเศษนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบว่าเฮ้ยเขาเป็นเพื่อนข้ายังไงข้าก็ต้องไปข้าก็ต้องไปรู้ข่าวให้ได้อุตส่าห์ส่งข่าวมาขนาดนี้นัดมาขนาดนี้ยังไงก็ต้องไปเล่าสัวตังก็เลยจนด้วยปัญญาครับก็เลยยินยอมพาทั้งสองเนี่ยไปที่หอวิเศษหลังเขาเอาครับตอนนี้ตอนที่ 4 ของทวนทมิฬเนี่ยผมก็จะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าทั้งหมดได้รับนัดหมายว่าให้ไปเจอกันที่หอวิเศษนะครับจากการส่งข่าวมาจากโอเล่าโง่นะฮะซึ่งหอวิเศษเนี่ยจะมีความสำคัญยังไงนะครับก็จะมาเล่ากันในคราวหน้าแล้วก็น่าจะใกล้ถึงจุดจบหรือว่ารู้แล้วว่าไส้ศึกคนสำคัญเนี่ยเป็นใครนะครับผู้บงการเบื้องหลังก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้นะครับเหล่าซือขอเล่ากับทวนทมิฬนะครับก็มาเจอกันใหม่ในคราวหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ